สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับหดหู่ แชนแนล นะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์สำหรับ Mecha Break สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็อย่างแรกเลย Mecha Break มี Twitch Drops นั่นเองนะครับ อันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ ก็คือเลื่อนหา Twitch Drops นี้ก่อนเลยอันดับแรก มันก็เข้ามาสู่เว็บนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาจะเป็นการผูกบัญชีนะครับ ก็ผูกกับถ้าเล่นกับอันไหนก็ผูกกับอันนั้นนั่นเองนะครับ ของผมผูกกับ Steam ก็จะไปกับ Steam นะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นหน้านี้ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ของผมเป็นตัวละครนี้ก็คือกดยืนยันไป มันก็จะเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาก็มาเชื่อมต่ออันขวาก็คือ Twitch นั่นเอง พอเชื่อมต่อ Twitch เสร็จปุ๊บ เราก็มารับชมไลฟ์ได้เลยนั่นเองนะครับ โดยการขั้นตอนไลฟ์ก็คือของ Mecha Break เราจะไปเลือกอันไหนก็ได้ อ่า อันนี้มีคนไทยกำลังไลฟ์อยู่พอดี อ่า เราก็กดเข้าไปเลย อ่า แล้วเราก็เข้ามาดูไลฟ์ชมของคลิปเขาแล้วนะครับ ก็มันจะมีขึ้นว่ารับชมเพื่อรับ drop นั่นเอง ก็คืออันนี้ดูรายละเอียด อ่า แคมเปญเปิดเราก็จะได้อันนี้มานะครับ แล้วก็อันข้างล่างนี้นั่นเอง โดยรับเป็นชิ้นๆนะครับ ตามระยะเวลานั่นเอง ชิ้นแรก สิบห้า นาที ชิ้นที่สอง สามสิบ นาที แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ชิ้นสุดท้ายก็คือเป็นหางนะครับ อยู่ที่ สาม ชั่วโมงนั่นเอง อ่ะ ของผมอ่ะ ได้พอดี ครบหมดแล้ว สาม อัน อ่ะ เดี๋ยวผมมากดรับเลย โอเค คราวนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับบัญชีแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูที่เกมกันนะ โอเค พอเรามาหน้าต่างของเกมตอนแรกนะครับ ก็เรามาเข้าที่สื่อสารก่อนเลย มันก็จะมีไอเทมที่เรากดรับตะกี้นั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปก็คือมันเลือกอันแรกนะครับ แล้วก็มากดที่ Pilot นั่นเอง กดแก้ไขแล้วก็แก้ไข ก็เครื่องแต่งกายนั่นเอง <coughs> หรืออีกอย่างหนึ่งมาที่ช่องเก็บของก็ได้นะครับ ก็คือมันจะมีโชว์ให้เราเลยนั่นเอง เราก็แค่กดใช้ มันก็จะไปที่แต่งของเราเลยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเอก Conquest นะครับ ก็คือเราจะทำภารกิจนั่นเอง ทำภารกิจอะไรก็ได้ ตามที่มันกำหนดไว้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้ของมานะครับ อันนี้หมวกก็คือเราจะไปลง Striker หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เราจะไปเดินหาตามจุดต่างๆในหอพักของเรานั่นเอง ส่วนต่อมาจะเป็น Pilot นะครับ ก็คือการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ ส่วนอันเสื้อจะเป็นการล็อกอิน เจ็ด วันนั่นเอง ฝั่งซ้ายคือภารกิจต่างๆนั่นเองนะครับ คือเราเข้าไปเล่นปุ๊บ แล้วเราก็จะได้รางวัลมา ส่วนอัน อันกลางก็จะเป็นการได้ เอ็ม วี พี แล้วเราจะได้ quest ตรงนี้มานั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนต่อมาเป็นการท้าทายของคริสเตียนนะครับ คริสเตียนมันจะสุ่มมาให้เราหนึ่งคนนั่นเอง โดยเราก็แค่ทำภารกิจอะไรสักอย่างไปลง rank หรือว่าไปลง marksman อะไรก็ได้ แล้วก็เราจะได้คะแนนมานั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก วันนั่นเองต่อช่วงระยะเวลาช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงที่สาม ช่วงที่สี่ นั่นเองนะครับ มันจะสุ่มคริสเตียนแล้วก็แต้มมานั่นเองนะครับ แล้วเราก็พยายามให้แต้มเราสูงกว่าแค่นั้นเอง อ่ะ ส่วนต่อมาเป็นคำสั่งระดมพลนะครับ คำสั่งระดมพลคือเหมือนเราสร้างปาร์ตี้นั่นแหละ แต่เราไม่ต้องลงร่วมกันก็ได้นั่นเอง อันนี้ผม เป็นหัว หัวตี้นะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมมานั่นเอง ไม่จำเป็นต้องลง ไป map เดียวกันนะครับ ก็คือต่างคนต่างเล่นได้เลย ยิ่งเก็บคะแนนเยอะ เราก็จะได้พวกของมานั่นเองนะครับ แล้วก็คำสั่งระดมพลมันจะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี หก ทีมนั่นเอง ของผมเลือกเป็นปีกอภัยโทษนั่นเอง มันจะเป็นสีทองขาวนะครับ ของผม ผมชอบสีทองขาว ผมก็เลยเลือกอันนี้มานั่นเอง ส่วน quest ทางขวาก็คือสมาชิกของเราได้โทเค็นมามากกว่าแต่ละจุดนั่นเองนะครับ สมมุติได้ ห้าพัน สองคน เราก็จะได้ป่าครอบนี้มา หนึ่งหมื่น สามคน เราก็จะได้สีนี้มานั่นเอง ประมาณนั้นนะครับ จุดต่อมาเป็นการผูกบัญชีกับอีเมล แล้วเราจะได้สัญญาณจรวดขนส่งมานั่นเอง สัญญาณจรวดขนส่งมันเอาไว้สำหรับส่งสินค้าที่เราเก็บได้ใน Marksman มานั่นเอง ก็คือมันจะเป็นโหมด Survivor นะครับ คือเข้าไป จรวดสัญญาณขนส่งจะบรรจุได้ สาม แล้วก็มันจะเอากลับมาที่คลังของเรา อ่า ปกติถ้าเราอพยพผ่านปุ๊บ เราก็จะได้ของทั้งหมดที่เราเก็บมา แต่ถ้าเราไม่ผ่านแล้วเราโดนฆ่าตายนั่นเอง เราจะโดน เราจะไม่ได้ของที่เราเก็บมาสักชิ้นเลยนั่นเองนะครับ ณ จุดนี้ โอเค ต่อมา จุดต่อมาก็คือกันดั้มของเราอะ ปกติมันจะเลือกได้ทั้งหมด สิบสาม ตัวใช่ไหมครับ ก็คือเลือกได้ตามนี้เลย แต่ สาม ตัวล่างเราเลือกไม่ได้นั่นเอง แล้วเราจะเล่นได้ยังไง โดยการมาที่โลจิสติกครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เราสามารถทดลองได้ใช้ฟรี เจ็ด วันนั่นเอง หรือเราจะซื้อก็ได้ โดยหุ่นตัวหนึ่งจะอยู่ที่ราคา หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ลองดูก่อนว่าตัวไหนมันเราชอบ ตัวแรกจะเป็นการแบบยิงเลเซอร์ skill ยิงเลเซอร์ทั้งนั้นเลย ส่วนต่อมาจะเป็น sup แต่เป็น sup damage นั่นเองนะครับ มันจะไม่ใช่ sup heal อ่า ส่วนตัวต่อมาก็คือ Stellaris นั่นเองนะครับ เป็นสายซุ่มโจมตี เป็นโจมตีประชิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ฮิตมากนั่นเอง ก็ค่อนข้างที่จะเลือกได้ยาก เพราะว่าคนในทีมค่อนข้างเลือกตลอดเลย อ่า เป็นสายแบบล่องหนไปโจมตีนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของต่างๆ อันนี้เอาไว้สำหรับเข้าบาร์แล้วก็เข้ายิมนั่นเอง ส่วนต่อมาคือสถานีปฏิบัติการนะครับ ในการลง rank เราสามารถทำภารกิจได้จากฝั่งขวา เลือกหุ่นยนต์ที่เราชอบนั่นเอง อ่า โดยมันจะมีชื่ออยู่ข้างหลัง แล้วก็ภารกิจคือเป้าหมายของเรานั่นเอง คลิปนี้ก็มาไกด์แบบง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิปเป็นตัวละครว่าแต่ละตัวมันใช้งานยังไงให้มันประสิทธิภาพเต็มที่นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ ขอคนละไลค์คนละติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับ